ฮักกันนี่ถึงคืออยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียว ก็คือกับอยู่หอหงข้องเดียวกำ ซังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือกองไม้มาป้องขอบฟ้ามาบังนั่นแล้ว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทางบ้านเนาะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปอยู่ผู้อยู่ทางไกลทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลุงยงพี่น้อง ลุงยงก็มีเมนูพี่น้อง อาหารสิงโต สิมากินเนาะพี่น้องเนาะ มาให้พี่น้องกินนำลุงยงเด้อพี่น้องเด้อ อาหารสิงโต มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนเนาะ พี่น้อง แนวกินก็มีอัน 30 กีบพี่น้อง ตับ เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ พริก พี่น้อง มีพริก มีหยัง หลายแนว ผัก สารพัดผักพี่น้อง สารพัดผัก บักลิ้นฟ้าพี่น้อง ลุงยงหั่นเอาไว้แล้วพี่น้อง บักลิ้นฟ้า บักลิ้นไม้เนาะ ต้นหอม ใบบัวบกพี่น้อง ผักหนอกพี่น้อง ผักหนอก โอ้ หลายแนวพี่น้อง พี่ หอมเปรย์ก็มี พี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียว เตรียมกล้องหัวเราะ ลุงยงเอามาเนาะครับเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คน เอาพี่น้อง ลุงยงยับเข้าไปใกล้ก่อน บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง นวล โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ ใส่ตับก่อนพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ตับพี่น้อง ตับ โอ้ย โอ้ คัก ผักอีเลิศพี่น้อง ใบบัวบก เข้าปากก็ถือพี่น้องเอ้ย ใส่ไปกี่พี่น้อง ตับพี่น้อง น้อง ตับ 30 กีบ เนื้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้อง แจ่วเพี้ยพี่น้อง แจ่วเพี้ย ข้าวเที่ยงพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง เขากำลังถอกพี่น้อง เขากำลังถอกกำลังสอดเนาะ กินอยู่นาลุงยงพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศไปกินอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ติ๊บก็ตั้งอยู่ต่ำพี่น้อง ลืมแนววางพี่น้องเอ้ย ลุงยงมาฮอดนาแล้วจังลืมแนวอันตั้งติ๊บพี่น้อง เอาเลย ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วกรอบๆ บักลิ้นฟ้าพี่น้อง บักลิ้นฟ้า บักลิ้นไม้ พี่น้อง 30 กีบพี่น้อง คือผ้าขี้ริ้วพี่น้อง เดี๋ยวมาพันตับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปานปิงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย กระเทียมโทนพี่น้อง ยังลืม บังถั่วแก้วพี่น้อง บังถั่วแก้ว ลุงยงนั่งเห็นแตะข้อกระดอพี่น้อง โอ้ พี่โดดถึง ลุงยงก็ได้ หัวหอมแดงพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย น้องตับ ตับอัน ตอนนี้พี่น้อง ไฟฟ้าเกือบแจ้พี่น้อง ไฟฟ้าสิไหม้ ย่องหั่นเอาไว้เด้อพี่น้อง ผักหนอกพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงก็กินฟ้าวๆเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่หลายหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงยงกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง